ฮ้อน ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดี สวัสดี ช่อง YouTube นะคะขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ นะคะฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่บ่ นิสัยมีฝนมาแบ่งทางพีนะกว่าทางพีสมาฮ้อนแฮงแท้ ช่างสบเฮ็ดมีดแล้วมันฮ้อนมันอยู่กับอันนี้ ความฮ้อน เนาะ ไปเร็วๆดีกว่าอุบัติ เฮ็ดเวียกจนแบบกัน นะ มาลูกค้า ซองหนังวัวแท้นะคะ ให้เบิ่งก่อน นะคะ หมุดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะด้ามไม้มงคลนะคะ เหล็กแหนบนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้ว นะคะ พร้อมซองหนังนะคะ พร้อมซองหนังอันนี้เลย คุ้มสุดคุ้มราคาในสองสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย คุ้มแฮงเพราะว่าราคาซองหนังกับหูอยู่เนาะ นะคะ เล่มที่สองนะคะ คล้ายๆกันแต่ความยาวมันจะต่างกันนิดเดียว ลูกค้ากลับไปลองฟันเอาเองเด้อว่าจุฟันปกปิดเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานจุฟัน <laughs> คนอื่นกับปึ๊ดเดียวก็ไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะ หมุดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นะคะความกว้าง กว้างสุดจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนาตัวนี้จะหกมิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดห้า นะคะ พร้อมซองหนังนะคะ เหมาะกับการเอาเขาเดินป่า เพราะว่ามัน ของทุกอย่างหมดได้หมดเลยอะนะคะ สองสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้ทีนี้ <laughs> ที่จะไปรี ที่จะไปรีวิวฟันอะนะคะ เขาบอกว่าจะฟันปุปิดว่าจะเชื่อแล้ว ไม่ นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะไม่มีโมเสก ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดห้า นะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะตัวนี้แบบนี้ลายเจีย ทำลายรังผึ้งนะคะจับกระชับนะคะหมดโมเสสที่เราเชือกครบนะคะ ฮ้อน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้าง กว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาสันหนาห้ามิลนะคะด้าม ห้าจุดแปด หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มามันนี่น้องน้อยปุ๊บ ด้ามไม้มงคลนะคะทิ้งผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้าม ด้ามจะ สี่จุดแปด ก็คือกรีดได้อยู่ ครับเป็นว่าเป็นบ่อกรีดบ่เป็น แป๊บ แป๊บ เออแป๊บหลายแป๊บเลยวะ เออ อืม เกลียดธรรมซะก็ได้ เออเปเอเก้าร้อยห้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะคะ มาอะไรน้อยมากนี่ ไม้มงคลนะคะมุมเสกที่เราเชือกครบ ไม่มีฝักเด้อ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว สี่จุดห้า นะคะ ใบมีดจุ่มปาตะพีได้ ยาวใบมีด นะคะแปดเก้าศูนย์ค่ะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะเรียบนี้นี่ปุ๊บ ตัวนี้จะต่างกันตรงทำเป็น รังผึ้งนะคะแต่ไม้มงคลเหมือนกันน้องยุงนะคะ พอเลย นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม นะคะ สันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว สี่จุดห้า แปดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อากาศร้อนค่ะเอ้ย มีตายร้อนแห้งเนาะ ดูแลสุขภาพกันนำเด้อจุ่มกระเบื้องตัวเองด้วย ภูมิแพ้มาคือเก่าแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi สวัสดีค่ะบ๊ายบาย